ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาล้างกระทะกัน ล้างกระทะ เก็บน้ำมันก่อน แบบนี้ จากนั้นเราจะนำกระทะของเรา ไปล้างในอ่าง เปิดน้ำ ตามด้วยบีบน้ำยาล้างจาน การล้างกระทะของเราเริ่มต้นจากการล้างตะหลิว แบบนี้ นำตะหลิวที่ล้างแล้วไปพักไว้ก่อน ล้างกระทะให้สะอาด ว้าว เปิดน้ำล้าง ล้างทั้งด้านหน้าและด้านหลังของ กระทะ ติดตามรับชมทู้ปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ล้างกระทะ